นั่งหลัง
เก็บก่อนจ่ายค่าอาหารเดี๋ยวเอาซองไปเรียกอะไรเลย
เอาซองมาให้ครับ
ไม่เราถือว่า ตามประเพณีไทยใช่ป่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะเวลาสงกรานต์เราก็กลับบ้านใช่ป่ะพี่เอ๋ใช่ป่ะไหว้พ่อไหว้แม่เนาะซื้อผ้าซื้ออะไรให้เนาะ ใครมีตังค์ก็ให้ตังค์ใช่ป่ะผู้ใหญ่อะไรกลับบ้านเนาะฉันก็คิดแบบนั้นนะ บางทีก็ไม่ใช่ญาติกันแต่เป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือใช่ป่ะพี่เอ๋เราก็ให้ข้างบ้าน ฉันก็คิดแบบนั้นนะ
เอา มาผ้าป่าผ้าป่า เอาไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใส่มาด้วยนะ ซองก็ใส่มาด้วย
อ้าวอวยพรให้กับคุณกาญจนาด้วยนะครับ
นะให้พี่ติ๋ม ค่ารถ ปีหน้ามา ไม่ได้เป็นอะไรกันแต่ก็ให้ ใจรัก ไม่ได้หมายความว่าจะกินไม่ได้หมายความว่าจะกินส้มตำฟรีนะ
เอาไม้ไว้เนี่ยไม้มานี่
ฉันให้ตามประเพณีไม่ได้คิดอะไร
ครับก็ขอขอบใจนะ ขอขอบใจน้องกาญจนานะ ที่ได้จัดงานวันนี้ พบปะสังสรรค์
ร้องไม่ได้เหรอ
ที่รู้แน่ๆก็คือที่ได้แน่ๆเราพี่น้องลูกหลานก็พบปะนะพบปะแล้วพูดคุยกันนะครับ แล้วก็จะให้รางวัลกับ ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็ขอขอบใจนะขอให้น้องกาญจนาจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคิดถึงสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการนะขอสวัสดีมีชัย นะครับขอขอบคุณว่าน้องกาญจนาก็เป็นคนมีน้ำใจเป็นใจดีอยู่แล้วขอให้ชีวิต เจริญรุ่งเรืองตลอดกาลนาน
ขอบคุณค่ะ
ขอเพลงรำวงหน่อยผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่รำวงหน่อย
แล้วก็มันมีเป็นนัยยะนิดนึงว่าที่ทำนี่เหมือนกับเราก็อยากจะทำเป็นตัวอย่างให้ น้องๆและหลานดูเป็นตัวอย่างเนอะถ้าใครมีโอกาสเหมือนเราและสามารถทำได้ ต่อไปในอนาคตก็อยากให้ดำเนินรอยตามนะ ถ้ามีไงคะถ้ามีโอกาสหมายความว่ามีตังค์ด้วยนะก็ทำ เพื่อสืบสานประเพณีของเราต่อไป อ้าวลองมาหน่อยอย่าเพิ่งกลับกันนะว่าเราอยู่ได้ถึงตีหนึ่งเสียดายค่าห้อง